สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทาง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทางแฟนเพจทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเตรียมจะส่งพ่วงรถไถรุ่นดั้มมือเพลากระบะนะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้าทางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทางร้านเราก็เหมือนเดิมนะครับ เอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับ เห็นกันง่ายๆเลยนะครับ บันไดสองข้างครับ เจาะช่องมองหลังมีหมวก มีกล่องเครื่องมือขาตั้งปรับเกลียวนะครับ ตัวนี้เป็นกระทะขอบ สิบห้า เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ขนาดความกว้างของตัวรถนะครับหนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนนะครับ ยาวที่สองเมตรแปดสิบนะครับ คอกสูงที่หนึ่งเมตรนะครับ สามารถเปิดข้างได้ทั้งสองด้านนะครับ แล้วตัวนี้ก็ความพิเศษก็คือเปิดข้างได้แล้วก็ดัมได้นะครับ ตัวนี้สามารถบรรทุกได้สามตันถึงสามตันห้านะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตอนถึงบ้านลูกค้านะครับ ตอนนี้เรามาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าเลือกนะครับคันนี้นะครับ ใส่กับคูโบต้านะครับ แต่เลือกพ่วงให้เป็นสีเขียวตองนะครับ ข้างในเป็นสีส้มนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมโครงสร้างใกล้ๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโครงสร้างเราจะเป็นโครงสร้างเหล็กรางน้ำหน้าสี่นะครับ เป็นตัวคัสซีนะครับ
ฮะ สี่อันเดียว
ตัวนี้เป็นเหล็กรางน้ำหน้าสี่เป็นตัวคัสซีนะครับ เห็นไหมครับ ร้านเราเอกลักษณ์มีกล่องเครื่องมือนะครับ ขาตั้งปรับเกลียว อันนี้ไม้ค้ำดำนะครับ อยู่ตรงกลาง เพลากระบะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ คัสซีบนจะเป็นเหล็กรางน้ำหน้าสามนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ลองโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ ผมทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมรถไถของลูกค้านะครับ ลูกค้า เอามาใส่กับคูโบต้านะครับ แต่ลูกค้าเลือกพ่วงเป็นสีเขียวตองนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเลือกสีให้เหมือนรถไถก็ได้นะครับ สีนี่แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะครับ เรามีทุกสีนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม
สามสองหนึ่ง